เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับ สอนโดยสุนทรพิมเสน จำนวนประชากรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านต่างๆของอำเภอหนึ่งจำนวน หกสิบหก หมู่บ้าน นะแสดงได้ดังนี้นะครับนี่ก็เป็นข้อมูลประชากรนะใน หกสิบหก หมู่บ้าน นะครับเออแต่ละหมู่บ้านก็มี สามร้อยสี่สิบห้า คนอีกหมู่บ้านหนึ่ง สี่ร้อยสี่สิบ อ่า สี่ร้อยเก้าสิบสี่ คนนะครับนะทั้งหมดก็ หกสิบหก หมู่บ้าน ทีนี้สิ่งที่เขาให้ทำคือ หนึ่ง จงแสดง จงเขียนตารางความถี่ของข้อมูลชุดนี้โดยกำหนดให้ สามสี่หนึ่งนะ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สามร้อยแปดสิบ เป็นอันตรภาคชั้นแรก และแต่ละอันตรภาคชั้น นะ มีความกว้างเท่ากัน นะครับเออเขียนตารางความถี่ออกมา อันนี้งานแรก งานที่สองครับ ให้ตอบคำถามว่ามีหมู่บ้านที่มีประชากรอาศัยอยู่ต่ำกว่า ห้าร้อยหนึ่ง คนกี่หมู่บ้าน สาม มีหมู่บ้านที่มีประชากรอาศัยอยู่ตั้งแต่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด ถึง ห้าร้อยแปดสิบ คนกี่หมู่บ้าน นะครับ สี่ จำนวนหมู่บ้านที่มีประชากรอาศัยอยู่มากกว่า หกร้อยหกสิบ คนคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนหมู่บ้านทั้งหมดนะครับ เราจะตอบคำถามข้อที่สองถึงข้อที่สี่หลังจากเขียนตารางความถี่ออกมาแล้วนะ เราก็จะ ตอบคำถามเหล่านี้ได้ งั้นงานแรกที่เราต้องทำเนี่ยก็คือต้องเขียนตารางความถี่ก่อนครับ นะ ตารางความถี่เขียนไงครับ ก็เบื้องต้นนะ ก็ขีดตารางก่อนนะครับ เออ ขึ้นชื่อว่าตารางก็ต้องขีดตาราง นะครับ เอาละ ก็มาเริ่มที่ขีดตารางกันก่อน นี่ข้อที่หนึ่งนะ เออ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง ตารางความถี่ครับ มาเราก็เริ่มต้นอย่างนี้ เราก็ ตารางความถี่นะ ช่องแรกก็อันนี้นะคิด เอ่อ ช่องแรกก็จะเป็นอันตรภาคชั้น นะครับ อันตรภาค ชั้น นะครับ โอเคนะ อ่ะ ทีนี้เขาบอกว่าในแต่ละแล้วก็ช่องที่ช่องถัดมาเนี่ยนี่ก็จะเป็นความถี่ แล้วก็อันตรภาคชั้นแรกเนี่ยนะ ชั้นแรกเลยเนี่ยเขาบอกว่าให้เริ่มตั้งแต่ สามสี่หนึ่ง ถึง สามแปดศูนย์ ให้เริ่ม สามสี่หนึ่ง ถึง สามแปดศูนย์ นะครับ ทีนี้ เราก็จะได้ว่าอันตรภาคชั้นถัดนะที่สองเนี่ยมันก็จะเริ่มที่สามแปดหนึ่งถูกไหม นี้ประเด็นก็คือมันจะเริ่มที่สามแปดหนึ่งแล้วไปจบที่ ค่าสุดท้ายของอันตรภาคชั้นที่สองเนี่ยคือค่าอะไร การที่เราจะหาค่าสุดท้ายของอันตรภาคชั้นที่สองได้เบื้องต้นเราจะต้องรู้ก่อนว่าความกว้างของอันตรภาคชั้นแต่ละอันตรภาคชั้นเนี่ยมันกว้างเท่าไหร่งั้นสิ่งที่เราต้องหาเป็นเบื้องต้นนะเราต้องหาความกว้างก่อนครับ ความกว้างอันตรภาคชั้น นะครับหาไงครับเราก็หาได้จากเอาค่าสุดท้ายตั้ง นะครับสามแปดศูนย์ลบด้วย ค่าแรกนะก็คือสามสี่หนึ่ง จากนั้นครับ ลบกันเฉยๆไม่ได้นะความกว้างของอันตรภาคชั้นต้องบวกเพิ่มไปหนึ่งครับเออ นะครับเพราะว่าการหาความกว้างของอันตรภาคชั้นมันไม่ใช่การลบกันนะ นะพอเวลาเรานับเราจะนับสาม สี่ หนึ่งด้วยอะนะครับเออมันจะไม่เหมือนการลบเลขธรรมดานี่ต้องระวังนิดนึง นะครับเออต้องบวกหนึ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ โอเคนะอ่านี้ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับสาม แปดศูนย์ลบสามสี่หนึ่งนะก็จะได้ความกว้างของอันตรภาคชั้นเป็นสี่สิบเออ ทีนี้ ถ้าเรารู้แล้วว่าความกว้างของอันตรภาคชั้นสิบเราก็หาได้แล้วว่าค่าสุดท้ายของ ชั้นที่สองจะเป็นเท่าไหร่เราก็นับไปครับสามแปดหนึ่งใช่ป่ะเรานับสามแปดหนึ่งด้วยนะสามแปดหนึ่ง สามแปดสอง สามแปดสาม สามแปดสี่ สามแปดห้านับไปอย่างเงี้ยครับ ให้ได้สี่สิบค่าห่างออกไปสี่สิบค่า นับไหวไหมนานนะนับนิ้วนิ้วไม่พอถ้าไม่ขี้เกียจนับทำอย่างนี้ครับกรณีที่เกียจขี้เกียจนับนะเราจะหาค่าสุดท้าย ของชั้นที่สองใช่ป่ะของ ชั้นสองเออทำไงครับเราก็เอาสามแปดหนึ่งเนี่ย นะสามแปดหนึ่งเนี่ยตั้งแล้วก็บวกกับสี่สิบครับ แล้วก็ลบหนึ่งด้วยครับเออลบหนึ่งออกด้วยนะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับก็จะได้เป็น อ่าสี่สองศูนย์นะครับเออนะ นะก็เป็นสี่สองศูนย์นะครับค่าสุดท้าย เอาละทีนี้เราก็เขียนชั้นต่อไป นะครับ ชั้นถัดไปก็มาดูที่ อ่า มันก็จะ ตั้งที่สี่สองหนึ่งนะถึงค่าสุดท้ายของชั้นที่สาม นะค่าสุดค่าสุดท้ายนะของชั้นที่สามได้เป็นอะไรครับเราก็หาได้โดยเอา สี่สองหนึ่งตั้งครับบวกกับสี่ศูนย์แล้วลบหนึ่งเอออย่าลืมลบหนึ่งด้วยนะมันก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับมันก็จะได้เป็น สี่หกศูนย์นะครับอืม เราก็ทำไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆนะหาเขียนอันตรภาคชั้นไปทีละชั้นทีละชั้น คำถามคือแล้วเราจะเขียนจนถึงกี่ชั้นอะนะครับเออจะเขียนกันกี่ชั้นทีนี้วิธีการมองว่าเราจะเขียนกันกี่ชั้นเนี่ย คือจำนวนชั้นเนี่ยมันจะต้องครอบคลุมข้อมูลที่มากที่สุดในเนี้ย เราก็ไปดูว่าในเนี้ยมันมีข้อมูลตัวไหนที่มากสุดเท่าที่เห็นนะ อ่าที่มากสุดตอนนี้ก็จะเป็น นะ เจ็ดสามศูนย์ แม็กแม็กสุดนะแม็กสุดที่เจ็ดสามศูนย์นะครับ เออทีนี้เราก็โน้ตไว้นิดนึงนะข้อมูลสูงสุด สูงสุดนะ ค่าข้อมูลสูงสุดเนี่ยมันคือเจ็ดสามศูนย์เออโน้ตนี้ไว้นิดนึงเจ็ดสามศูนย์ก็เราก็ต้องนั่งไล่นะทีละอันตรภาคชั้นจนกระทั่งค่าสุดท้ายเนี่ยมันครอบคลุมเจ็ดสามศูนย์นะครับนะก็คืออย่างนี้เราก็ไล่ไปเรื่อยๆ นะครับเอออันนี้ก็สี่หกหนึ่งใช่ไหมเราก็ต่อไปก็เริ่มที่เอ่อสี่หกศูนย์นะก็เริ่มที่สี่หกหนึ่ง ถึงเท่าไหร่ครับชั้นที่สี่นะชั้นที่สี่เราก็เอาสี่หกหนึ่งตั้งครับบวกด้วยสี่สิบลบหนึ่งนะก็จะได้เป็นเท่าไหร่ครับก็จะได้เป็นห้าร้อยถูกไหมก็จะได้สี่หกหนึ่งถึงห้าร้อยต่อไปครับ เอาไปอีกนะจนกระทั่งครอบคลุมเจ็ดสามศูนย์นั่นแหละ นะครับเออ มีชั้นถัดไปอีกครับ อ่า ก็เป็นห้าศูนย์หนึ่งนะครับเออ ค่าสุดท้ายของชั้นที่ห้านะเราก็ได้เป็นห้าศูนย์หนึ่งบวกสี่สิบลบหนึ่งกลายเป็นเท่าไหร่ครับกลายเป็นห้าสี่ศูนย์ครับเออห้าสี่ศูนย์ นะครับเอาละต่อครับเออ นะยังไม่ถึงเจ็ดร้อยเลยนะ ต่อไปก็ห้าสี่หนึ่งถึงอะไรครับนะชั้นที่หก เราก็จะได้เป็นห้าสี่หนึ่งบวกสี่ศูนย์ลบหนึ่งก็เป็นห้าแปดศูนย์ครับ เอาละต่อไปชั้น ที่เจ็ดครับ เราก็จะเริ่มที่ห้าแปดหนึ่งถึงเท่าไหร่ครับ ชั้นที่เจ็ดเราก็จะ หาค่าสุดท้ายของชั้นที่เจ็ดก็เอาห้าแปดหนึ่งตั้งบวกสี่สิบลบหนึ่งก็ได้เป็น หกสองศูนย์ครับ โอ้นะยังอยู่ที่หกสองศูนย์อยู่เลย นะครับต่อไปเราก็ไปที่หกสองหนึ่งครับ นะชั้นที่แปดแล้วค่าสุดท้ายของชั้นที่แปดก็เอาหกสองหนึ่งตั้งบวกสี่สิบลบหนึ่งก็จะได้เป็น หก อ่า หกศูนย์ครับ นะหกหกศูนย์ นะต้องไปอีกนะ ชั้นถัดไปครับก็เริ่มที่หก หก หนึ่ง ถึงเท่าไหร่ครับ นะ ก็เป็นชั้นที่เก้านะครับชั้นที่เก้าเราก็หาค่าสุดท้ายของชั้นที่เก้าก็หกหกหนึ่งบวกสี่สิบลบหนึ่งก็จะได้เป็นเจ็ดร้อยครับ โอ้เจ็ดร้อยยังไม่ครอบคลุมเจ็ดสามศูนย์นะ ต้องให้ครอบคลุมเจ็ดสามศูนย์ ก็ต้องไปกันอีกชั้นหนึ่ง นะครับเออไปอีกชั้นหนึ่ง อีกชั้นหนึ่งก็เริ่มที่เจ็ดศูนย์หนึ่งถึงเท่าไหร่ครับนะก็ชั้นที่สิบใช่ไหมเราก็เอาเจ็ดศูนย์หนึ่งตั้งครับบวกด้วยสี่สิบลบหนึ่งก็จะได้เป็นเจ็ดสี่ศูนย์ครับ เออ และเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ชั้นสุดท้ายเนี่ยเจ็ดสี่ศูนย์มันครอบคลุมเจ็ดสามศูนย์เรียบร้อยแล้วนะนะเจ็ดสามศูนย์เป็นค่ามากสุดนะครับเออจำนวนประชากรมากสุดๆในหมู่บ้านนี้ เพราะฉะนั้นตารางความถี่ก็ครอบคลุมแค่กี่ชั้นครับสิบชั้น นะสิบอันตรภาคชั้นเอาละพอเราเขียนตารางออกมาเป็นชั้นได้แล้วขั้นถัดไปเราก็มานับความถี่ครับ นะเราก็มาดูว่าสามสี่หนึ่งถึงสามแปดศูนย์เนี่ยมันมีกี่ค่าอ่ะเราก็ติ๊กเอาไว้นะครับเออสามสี่หนึ่งถึงสามแปดศูนย์ นะสามสี่ห้าอยู่ในช่วงนี้ไหมครับสามสี่ห้าอยู่ในช่วงนี้ติ๊กไว้ครับ อ่าสามแปดศูนย์นะต้องขึ้นที่เลขสามมาดูที่เลขสามนะบรรทัดแรกผ่านเหลือแค่อันเดียว บรรทัดที่สองมีสามบ้างไหมอ่าไม่มีเลยบรรทัดที่สามมีสามบ้างไหมอ่าสามห้าสี่ครอบคลุมสามห้าสี่ครับสามแปดสี่ไม่ได้ สองสามแปดศูนย์ ไม่ได้นะครับบรรทัดนี้ก็ไม่ได้บรรทัดนี้ไม่ได้ บรรทัดนี้ไม่ได้ นะครับบรรทัดนี้ไม่ได้นะสุดท้ายมีกี่ค่าครับสองค่าแค่นั้นเองเราก็เขียนความถี่เป็นสองเออชั้นที่หนึ่งชั้นที่สอง สามแปดหนึ่งถึงสี่สองศูนย์ นะเออเราก็ดูทีละอันดิ สี่สองศูนย์ สามแปดหนึ่งอ่าก็มี ตัวหนึ่งนะครับเออ สีแดงก่อน นะเออ สามเก้าห้าเนี่ยนะอยู่ในช่วงสามแปดหนึ่งถึงสี่สองศูนย์ ต่อไป อะไรอีก อืมมีอีกไหมไม่มีละ สี่อ่าสี่ศูนย์สองครับเออสามแปดสี่ครับเออ นะครับสามแปดหนึ่งนะ สี่เจ็ดสองไม่ได้อ่ะไม่ได้แล้วหมดละบรรทัดที่สามบรรทัดที่สี่ อ่าสี่สองศูนย์นี่สี่หนึ่งเจ็ดอยู่ในช่วงนี้นะครับเออ แล้วก็สี่สองศูนย์ สี่สองศูนย์อยู่ด้วยเอออยู่ในช่วงนี้ด้วย อืม ต่อไป อันนี้ไม่มีนะบรรทัดนี้มีไหมสี่สามหนึ่งไม่ได้ สี่หกแปดไม่ได้บรรทัดนี้ได้ไหมสี่สี่เก้า สี่ศูนย์หกได้ครับเออมีความถี่เท่าไหร่ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหมดยัง สาม หก อ่ะนั่งไล่ดูดิ อ่า สี่หกแปดสี่เก้าสามห้าสามศูนย์ สี่สองศูนย์สี่สี่สี่ สี่สามเก้า สี่เจ็ดสองสี่สามเก้า สี่แปด สี่เก้าศูนย์ สี่สามหนึ่ง สี่หกแปดสี่ โอ้สี่หนึ่งเจ็ดด้วยนะสี่หนึ่งเจ็ดก็ยังครอบคลุมอยู่ในช่วงสามแปดหนึ่งถึงสี่สองศูนย์เอาละลองนับดูกี่อันครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดความถี่ก็เป็นเจ็ดครับ เออ ชั้นที่สองก็เป็นเจ็ด นะครับ เอาละ ชั้นที่สามครับสี่สองหนึ่งถึงสี่หกศูนย์นะเราก็มาดูสี่สองหนึ่งถึงสี่หกศูนย์ สี่สองหนึ่ง อ่าถึงสี่หกศูนย์อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้นี่สี่หกแปดนี่สี่เก้าก็เกินนะไม่ได้ นะสี่หกหนึ่งเกินไปครับไม่ได้สี่หกแปดไม่ได้สี่สี่สี่อ่านี่สี่สี่สี่อยู่ในช่วงสี่สองหนึ่งถึงสี่หกศูนย์ หนึ่งละ สี่สามเก้าใช่ สี่เจ็ดสองเหลือเกินเลยไป นะสี่สามเก้าได้ สี่เจ็ดห้าเลยไปนิดหนึ่ง อ่ะสี่แปดหกเลยไปสี่เก้าศูนย์ สี่เก้าศูนย์เลย สี่สามหนึ่งครับ สี่หกแปดเลยไปสี่เจ็ดเก้าเลยไปสี่หกสี่เลยนะเออ สี่สี่หกครับ อืม เห็นนะเพราะฉะนั้นมีความถี่เป็นเท่าไหร่เราก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับเออความถี่ก็เป็นห้านะในชั้นนี้ อืม ต่อไปสี่หกหนึ่งถึงห้าร้อยครับอ่ะสี่หกหนึ่งถึงห้าร้อยมีอันไหนบ้างครับมีนี่เลยครับเออ สี่หกหนึ่งอ่าอันนี้ครับ สี่หกหนึ่งถึงห้าร้อยอันนี้ครับห้าสามศูนย์เกิดเลยไปห้าศูนย์ห้าเลยไปอันนี้ครับสี่หกหนึ่ง สี่หกหนึ่ง นะสี่เก้าศูนย์ อ่า ไหนอีก อ่า สี่เจ็ดสองครับ อันไหนอีก อ่า สี่เจ็ดห้าครับ อันไหนอีก สี่แปดหกครับ สี่เก้าศูนย์ครับ สี่เก้าศูนย์ครับ ห้าศูนย์ห้าเกินไป สี่หกแปด สี่เจ็ดเก้า สี่หก สี่ นะครับ เออ อ่ะ หมดละนะ ดูว่ามีกี่อันที่เราติ๊กสี่เหลี่ยมไว้นะครับ มีความถี่เท่าไหร่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับ เออ สิบสี่ครับ อ่ะ ความถี่ก็เป็น สิบสี่ ต่อไป ห้าศูนย์หนึ่ง ถึง ห้าสี่ศูนย์ ครับ เออ ชั้นถัดไปนะ ห้าศูนย์หนึ่ง ถึง ห้าสี่ศูนย์ นะ เออ ห้าศูนย์หนึ่ง ถึง ห้าสี่ศูนย์ อยู่ไหนบ้าง นะครับ นะ เอ่อ ห้าศูนย์หนึ่ง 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 ถึง ห้าสี่ศูนย์ ห้าศูนย์หนึ่ง นะ นี่ไง ถึง ห้าสี่ศูนย์ ห้าสามศูนย์ ครอบคลุม ห้าหกสาม ไม่ใช่เกินไป ห้าหนึ่งห้า ครอบอยู่ในชั้นนี้ ห้าศูนย์ห้า ใช่ ห้าหกศูนย์ เลยไป ห้าห้าหก เลยไป เอาแค่ ห้าสี่ศูนย์ ห้าสองสาม ได้ ห้าสี่เก้า เลยไป ห้าสี่ห้า เลยไป ห้าแปดสอง เลย ห้าเก้าหก เลย ห้าแปด ห้าสองสาม ครับ เออ ห้าศูนย์ห้า ครับ ห้าเจ็ดสี่ ไม่ใช่ ห้าเจ็ดสี่ ห้าสองเจ็ด ครับ ห้าเจ็ดแปด ห้าแปดห้า ห้าหนึ่งหก ครับ ห้าศูนย์ห้า ครับ ฮะ อ่า ห้าสี่ศูนย์ นะ ห้าสองสาม ห้าสองสาม ห้าสี่เก้า นะครับ เออ ห้าแปดห้า ห้าเจ็ดห้า นะครับ อ่ะ หมดแล้วนะครับ อ่ะ เรามาดูสามเหลี่ยมมีกี่อันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด ครับ เออ งั้นชั้นที่ห้าเนี่ยก็เป็น สิบเอ็ด นะ ความถี่ก็เป็น สิบเอ็ด ต่อไป ห้าสี่หนึ่ง ถึง ห้าแปดศูนย์ ครับ นะ ห้าสี่หนึ่ง ถึง ห้าแปดศูนย์ เอาสีน้ำเงินบ้างแล้วกันนะ เออ ห้าสี่หนึ่ง ถึง ห้าแปดศูนย์ อืม มีนะ อ่า นี่ไง ห้าหกสาม อยู่ในช่วงนี้ อ่า ห้าหกศูนย์ ใช่ ห้าห้าหก ห้าสี่หนึ่ง ถึง ห้าแปดศูนย์ อ่ะ ครบ ห้าห้าหก ห้าสี่เก้า ใช่ อ่า ห้าสี่ห้า ใช่ ห้าแปดสอง ไม่ใช่ ห้าเก้าหก เกินไป ห้าแปดห้า เลยไป ห้าเก้าสาม ก็เลย ห้าเจ็ดสี่ ครับ อ่า แล้วก็ ห้าเจ็ดสี่ ครับ หก เลย ห้าเจ็ดแปด ได้ครับ อ่า ครอบคลุมอยู่ที่ ห้าแปดศูนย์ นะ ห้าสี่หนึ่ง ถึง ห้าแปดศูนย์ แล้วอะไรอีก ห้าแปดห้า เลย ห้าสี่หนึ่งใช่ ห้าสี่เก้าใช่ อ่า ห้าเจ็ดห้าใช่ห้าแปดห้าเลยไปอ่ะมีกี่ความถี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเช่นกันครับอ่าอันนี้ ข้อมูลที่อยู่ในช่วง ห้าสี่หนึ่ง ถึง ห้าแปดศูนย์ ต่อไป ห้าแปดหนึ่ง ถึง หกสองศูนย์ นะครับ ห้าแปดหนึ่ง ถึง หกสองศูนย์ อืมก็มีอะไรครับเออหกสองศูนย์อ่านี่ครอบคลุม อันนี้ครอบคลุม อีกตัวที่ยังไม่ติ๊กนี่ติ๊กหมดแล้ว หก ห้าแปดหนึ่ง ถึง หกสองศูนย์ นะครับอันนี้หกสองสี่ไม่ได้หกสองเก้าเกินไปเลยไปห้าแปดสอง อันนี้ใช่ ห้าเก้าหกใช่ ห้าแปดห้าใช่ ห้าเก้าสามใช่ ห้าสองเก้าเออหกสองเก้า หกสองเก้าอ๋ออันนี้มันเกินมันเลยไปนะ เออหกหนึ่งหนึ่งโอเค ห้าแปดห้าอ่ะโอเค หกศูนย์สี่อ่ะโอเค หกเก้าหนึ่งมันเลยไปเยอะนะห้าแปดห้าอ่ะใช่ นะครับหกศูนย์สามอ่ะก็ใช่ นะครับเออจบที่หกสองศูนย์อ่ะมีกี่อันครับความถี่เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเช่นกันครับเออ ห้าแปดหนึ่งถึงหกสองศูนย์ก็มีความถี่เป็นสิบเอ็ดนะครับต่อไปหกสองหนึ่งถึงหกหกศูนย์ หกสองหนึ่งถึงหกหกศูนย์นะ อันนี้ติ๊กไปหมดแล้ว นี่หกสองสี่ นะครับเออหกสองเก้า ถึงหกหกศูนย์ใช่ไหม อันนี้ก็ติ๊กหมดแล้วอันนี้ติ๊กหมดแล้วอันนี้หกสองเก้า อันนี้ติ๊กหมดแล้ว อันนี้หกเก้าหนึ่งโอ้อันนี้เลยไป อ่า มีแค่กี่อันครับนะเออวงกลมเมื่อกี้ก็มีสามอันนะหนึ่ง สอง สาม นะครับเออความถี่ก็เป็นสามนะในชั้นที่หกสองหนึ่งถึงหกหกศูนย์ต่อไปหกหกหนึ่งถึงเจ็ดร้อยนะครับเอออันนี้เจ็ดสามศูนย์ไม่ใช่ อันนี้ติ๊กหมดแล้วอันนี้ติ๊กหมดอันนี้ติ๊กไปหมดแล้วอันนี้ติ๊กหมดแล้วติ๊กหมดแล้วอ่าหกเก้าหนึ่งครับ หกหกหนึ่งถึงเจ็ดร้อยอ่ะหกเก้าหนึ่งเนี่ยใช่ นะเออ เก้าหนึ่งใช่ก็มีแค่ตัวเดียว นะความถี่ก็เป็นหนึ่ง ต่อไปเจ็ดศูนย์หนึ่งถึงเจ็ดสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์หนึ่งถึงเจ็ดสี่ศูนย์ที่เหลือไม่ติ๊กอยู่ก็มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับ ก็คือเจ็ดสามศูนย์ก็เป็นความถี่ก็เป็นหนึ่งนั่นเอง โอเคนะก็ได้ตารางความถี่ออกมาครบถ้วนแล้ว นะรวมทั้งหมดเนี่ยมันต้องได้หกหกนะเออเราก็ลองเอาสองบวกเก้าบวกห้าลองเช็คดูนะสองบวกเก้าบวกห้าบวกสิบสี่บวกสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดบวกสิบเอ็ดบวกสามบวกสี่บวก บวกสามบวกหนึ่งบวกหนึ่งอันนี้ห้าสิบ นะครับเออแล้วก็สิบเก้า ยี่สิบสาม เออสิบเก้า หมายที่ห้าสิบสิบสองสิบเก้า ยี่สิบ สามสาม นะครับสามสามกับสามสามหกหกพอดีอ่ะโอเคนะรวมได้หกหกพอดีครบถ้วนนะหกสิบหกหมู่บ้านอยู่ในนี้หมดแล้ว อ่ะจบข้อหนึ่งเราก็ได้ตารางความถี่ออกมาเรียบร้อยครับ จากนั้นตอบคำถามครับข้อที่สอง มีหมู่บ้านที่มีจำนวนประชากรอาศัยต่ำกว่าห้าร้อยหนึ่งคนกี่หมู่บ้าน นะครับหมู่บ้านที่มีประชากรอาศัยต่ำกว่าห้าร้อยหนึ่ง นะครับห้าร้อยหนึ่งอยู่นี่แสดงว่าต่ำกว่าห้าร้อยหนึ่งก็คือ เอาจำนวนหมู่บ้านเอาความถี่ในแต่ละช่วงชั้นเนี่ยในแต่ละอันตรภาคชั้นเนี่ยนะจากชั้นเนี้ยจนถึงชั้นนี้ นะก่อนหน้าห้าร้อยหนึ่งนะเออก็มีอยู่กี่หมู่บ้านครับก็เอาสอง นะครับเออข้อข้อสองเนี่ย นะ เขียนตรงนี้แล้วกันนะข้อสองเราก็เอาสองมาบวกเจ็ด มาบวกกับห้า มาบวกกับสิบเอ็ด เฮ้ยไม่ใช่บวกกับสิบสี่นะเออ ไม่ถึงห้าร้อยหนึ่ง นะครับต่ำกว่าห้าร้อยหนึ่งก็คือสองเอ่อก็คือตั้งแต่บนนี้ขึ้นไป นะครับนะนี่คือช่วงชั้นที่ต่ำกว่าห้าร้อยหนึ่ง โอเคนะก็สองบวกเจ็ดบวกห้าบวกสิบสี่ได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็จะได้เป็นยี่สิบแปดนั่นเองนะครับก็เท่ากับยี่สิบแปดหมู่บ้าน นะครับเพราะฉะนั้นข้อสองเราตอบอย่างนี้ครับมีหมู่บ้านที่ประชากรต่ำกว่าต่ำกว่าห้าร้อยหนึ่งคน นะจำนวนยี่สิบแปดหมู่บ้าน อืม ข้อสามมีจำนวนหมู่บ้านที่มีประชากรตั้งแต่สามร้อยแปดสิบเอ็ด ถึงห้าร้อยแปดสิบกี่หมู่บ้าน สามแปดหนึ่งอยู่นี่ครับ สามแปดหนึ่งถึงห้าแปดศูนย์ สามแปดหนึ่งอยู่นี่ห้าแปดศูนย์ เอ้ยไม่ใช่ สามแปดหนึ่งถึงห้าแปดศูนย์ ห้าแปดศูนย์อยู่นี่นะสามแปดหนึ่งอยู่นี่ห้าแปดศูนย์อยู่นี่ แสดงว่าข้อที่สองเนี่ยให้นับจำนวนหมู่บ้านที่อยู่ระหว่างชั้นที่สองถึงชั้นที่ อ่า นะสอง สาม สี่ ห้า หกเนี่ยมาถึงชั้นที่หกเนี่ยก็คือนับชั้นเนี้ยนะครับ เออสามแปดหนึ่งถึงห้าแปดศูนย์ก็อยู่จากนี่ถึงนี่ นะครับเออเพราะฉะนั้นข้อที่สามเนี่ย เรานับจำนวนหมู่บ้านอย่างนี้ครับสามแปดหนึ่งก็ชั้นที่ชั้นเนี้ยนะชั้นที่สองเอาเจ็ดมาบวกห้า มาบวกสิบสี่ นะมาบวกกับสิบเอ็ด นะห้าสี่ศูนย์ถึงห้าแปดศูนย์ นะครับก็ไปบวกกับสิบเอ็ดอีกทีหนึ่ง ได้เป็นเท่าไหร่ครับ นะก็จะได้เป็น สี่สิบแปดนะครับเออสี่สิบแปดนะยี่สิบสอง ยี่สิบสองเป็นสามสิบหก สามสิบหกสี่สิบเอ็ดสี่สิบแปดครับเพราะฉะนั้นข้อสามก็ตอบสี่สิบแปดหมู่บ้าน นะครับเออตอบ เออ มีหมู่บ้านที่มีประชากรอาศัยอยู่ตั้งแต่สามร้อยแปดสิบเอ็ดถึงห้าร้อยสี่สิบคน สี่สิบแปดหมู่บ้าน นะครับต่อไปข้อที่สี่จำนวนหมู่บ้านที่มีประชากรอาศัยอยู่มากกว่าหกร้อยหกสิบคนคิดเป็นร้อยละเท่าใดของจำนวนหมู่บ้านทั้งหมดเราก็ไปดูอย่างนี้ก่อนครับนะข้อที่สี่เนี่ยคิดร้อยละ นะ เราก็หา จำนวนหมู่บ้าน นะครับ ที่มีคน มากกว่า หกร้อยหกสิบคนตั้งนะแล้วก็หารด้วยจำนวนหมู่บ้านทั้งหมดก็คือหกสิบหกแล้วก็คูณร้อยเอออย่างเงี้ยครับในการหาเปอร์เซ็นต์หาร้อยละนะครับนี่เราก็ไปหาก่อนว่าจำนวนหมู่บ้านเอ่อที่เอ่อจำนวนหมู่บ้านที่มีคนมากกว่าหกร้อยหกสิบคน หกร้อยหกสิบอยู่นี้ มีจำนวน คนมากกว่าหกร้อยหกสิบก็คือ ตั้งแต่หกร้อยหกสิบเอ็ดถึงเจ็ดร้อยสี่สิบปรากฏว่ามีกี่หมู่บ้านครับหนึ่งหมู่บ้านสองหมู่บ้าน นะอันนี้ก็เป็นสองหมู่บ้าน นั่นเองนะครับที่มีคนมีจำนวนคนมากตั้งแต่หกร้อยหกสิบเอ็ดถึงนะเป็นต้นไป นะครับเออหกร้อยหกสิบอยู่นี่นะ ที่มากกว่าหกร้อยหกสิบเออก็ต้องตั้งต้นที่หกหกหนึ่งนะครับก็คือมีแค่หนึ่งหมู่บ้านสองหมู่บ้านแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นจำนวนหมู่บ้านที่มีประชากรมากกว่าหกร้อยหกสิบก็มีเป็น สองหมู่บ้านเราก็เอาสองมาหารกับหกสิบหก แล้วก็ไปคูณหนึ่งร้อยครับ เออ ได้ตัวเลขออกมาเป็นเท่าไหร่ครับ ก็เป็นตัวเลขประมาณ สามจุดศูนย์สาม นะเออ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบว่า ร้อยละ สามจุดศูนย์สาม นะโดยประมาณ โอเคนะ อ่ะก็จบในส่วนนี้ไปนะครับ อ่ะอันนี้ตารางความถี่นะครับเออ โอเคนะ ตามนี้นะตารางความถี่ อันนี้เป็นคำตอบ นะครับ